เปิดจำนวนเงินเบส คำสิงห์ทุ่มให้กับตงตงขนาดนี้ก่อนโดนบอกเลิก กลายเป็น Talk of the Town อีกคู่ หลังยุติความสัมพันธ์สำหรับเบส รักวนีคำสิงห์ที่ได้ออกมาประกาศโสด หลังถูกจับตาความสัมพันธ์กับหนุ่มตงตงกฤษกร ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลังจบสัมพันธ์แบบไม่สวย และในเวลาต่อมาพ่อสมรักคำสิงห์ได้ออกมาแฉตรงๆว่าตรงๆอยู่บ้าน2 ปีไม่เคยออกค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวหรือเครื่องใช้กินนอนแต่ละครั้งมีแต่เบสจ่ายไม่มีความเกรงใจ ไม่สปอร์ตไม่มีความเป็นลูกผู้ชายคบกัน3 วันดี4 วันไข้นอกใจเมียซ้ำซากมานานแล้วพ่อปลอบทั้งคู่ไม่อยากให้เลิกกันบางวันเห็นทะเลาะกันง้างมือจะตบลูกสาวเรื่องนอกใจซ้ำซากมานานแล้วพ่อสมรักเตือนว่าผู้ชายต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องค่าใช้จ่ายต่อให้ฝ่ายหญิงมีมากก็ตามและอย่าไปเถียงอย่าไปทะเลาะกับพ่อแม่ผู้หญิงถือเป็นบทเรียนชีวิตและล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดจำนวนเงินที่เบสคำสิงห์เปย์ให้กับตรงๆอดีตคนรักเก่ายอมรับแบบไม่อายหมดไป3 ล้านโดยงานนี้เธอก็ได้ออกมาอัปเดตชีวิตโสดในรายการแชร์ประวานของนิกกี้ณฉัตรที่ถามถึงความเป็นสาวเปย์ว่าถ้ามีแฟนยังจะให้เหมือนเดิมอีกไหมโดยสาวเบสบอกว่าไม่ต้องคิดว่าแต่น่าจะเป็นอยู่แล้วพร้อมเผยอีกว่าตอนนี้อายุ 23 ปีให้ผู้ชายประมาณ 3 ล้านได้แต่เป็นการให้เรื่อยๆหลายๆสิ่งรวมกันโดยนิกกี้ยังกล่าวว่าเบสเคยโทรมาปรึกษาหาซื้อนาฬิกาโรสโกรุ่นหนึ่งที่ราคาเป็นล้านซึ่งเบสก็ยอมรับว่าตอนนั้นคิดจะซื้อให้แต่มีเหตุทะเลาะกันนิดนึงก็เลยเปลี่ยนเมื่อนิกกี้ถามตรงๆว่าเสียดายเงินไหมเบสตอบทันทีว่าไม่ได้เสียดายและไม่ได้อยากได้คืนด้วยไม่เคยขอของคืนใครเขาขอคืนบ้างหรอพร้อมกับบอกว่าอยากรู้จังเลยคนที่เขาขอคืนเขามีความคิดยังไงถึงได้ขอคืนถ้าเป็นเราเราให้แล้วก็ให้เลย